สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บิทเทอร์นครศรีนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแนะนำเป็นด้วงคีม เหลืองหัวหนามพม่านะครับหรือเจ้า Prosopocoilus monicae นะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็ขอให้คนที่ติดตามนะครับหรือว่าเพิ่ง มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ขอให้ติดตามขอให้กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกดติดตามอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่กดกระดิ่งครับทำให้พลาดคลิปครับคือจริงๆนะผมหมดไฟในการทำคลิปมากเลยครับมันหมดตรงที่แบบผม ตั้งใจหาข้อมูลตั้งใจพูดนะครับแต่ว่ามันไม่มีคนมาดูอ่ะ คนติดตามถามว่ามีเยอะเท่านี้ภูมิใจแล้วไหมอ้าวก็ภูมิใจแล้วครับแต่ว่า มันไม่มีคนดูคลิปอะครับอุ้ยตก ก็สำหรับด้วงคีมตัวนี้นะครับก็ เจ้าด้วงคีมเหลืองหัวหนามนะพม่านะครับก็ จะสามารถพบได้ในประเทศไทยฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ ส่วนชนิดย่อยนะครับก็จะแตกต่างไปนะครับส่วนนี้เป็นของไทยนะครับตัวนี้เจอที่ภูเก็ตนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นด้วงประจำท้องถิ่นของภูเก็ตเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับเจอที่ภูเก็ตนะครับเป็นหลักๆนะครับแล้วก็ตามแนวเขา สุราษฎร์พังงากระบี่อะไรประมาณนี้แหละครับแถวเทือกเขาใกล้ๆตรงนั้นแหละครับ ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับของปีก่อนนะเป็นตัวเมียผมเจอที่เกาะพะงันนะครับก็ผสมมาแล้วแต่ว่า เพาะแล้วมัน fail นะครับก็ นี่ครับตัวเมียของเขานะครับก็จะมีลักษณะเหมือนคีมแดงฟันเหลี่ยมทุกประการนะครับนอกจาก จะมีลักษณะที่อกนะครับที่แตกต่างรอยขรุขระที่อกครับ ใช่ครับถามว่าผมแยกได้ไงครับผมเก่งครับเนี่ยอย่างเฟี้ยวเลย นะครับก็แล้วก็ขนาดจะใหญ่กว่าด้วยครับแต่สำหรับตัวเมียที่มีขนาดเล็กนะครับจะเป็นตัวที่ค่อนข้างแยกยากมากครับ ตรงไปแล้วโอเคงั้นเรามาโฟกัสที่ตัวผู้กันต่อเลยครับ ก็เจ้าด้วงคีมตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ ประมาณ 25 มิลลิเมตรจนถึง 5 ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับที่จะมี60 มิลนะครับก็ใหญ่สุดน่าจะประมาณ60 มิลแล้วมั้งถ้านอกจากนั้นนี่คือโอ้โห เป็นไปเกิดเป็นคีมแดงดีกว่าเนอะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็ ลักษณะกายภาพนะครับเหมือนกับด้วงคีมแดงฟันเหลี่ยมมากครับ จะว่าไปผมไม่ได้รีวิวด้วงคีมแดงฟันเหลี่ยมจนทยอยตายไปครับ แต่ว่าก็ได้หนอนมาแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักเพจมาได้เลย นะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะของเขานะครับ ก็ความจริงมีอยู่2คู่นะก็อีกคู่หนึ่งผสมแล้วคู่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยออกมาหน่อยออกมาหน่อยเราขอถ่ายคลิปได้หน่อยมันชอบเดินจริงๆเลย โอเคอ้าวตัวนี้ขาเสียแล้วเหรอ น่าจะโดนตัวเมียกัดครับ คือเจ้าพวกนี้นะครับค่อนข้างผสมพันธุ์กันยากมากครับผมก็เลยต้องเลี้ยงรวมเนี่ย ประมาณเลี้ยงรวมสัปดาห์นึงครับแล้วผมก็จะเอาไปลงถังเพาะแล้วครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกด <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่ง เข้าใจไหม ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมไม่ทำคลิปละ หยอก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  ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ